นี่เจ้าของร้าน
อ๋อนี่เจ้าของร้านฮะ
เขาส่งออนไลน์อยู่ด้วย
ส่งออนไลน์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอถ่ายทำ YouTube นะ อ่า
ใช่อ่าแล้วก็เนี่ยน้องก็ส่งออนไลน์อยู่ด้วย
อ่านะครับเขาส่งออนไลน์ด้วยนะครับถ้าสนใจต้นไหนเดี๋ยวติดต่อกับพี่เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะทิ้ง เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับอ่านะครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศในร้านก่อนนะครับมีต้นสวยเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีต้นอะไรบ้างนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ
โกศลเฮ้ยโกศลแรกอยู่นี่นะ
อ่ะโซนไหนก่อนนะครับ
โกศลพัน
ตอนนี้นะครับ
ที่อยู่ใบใหญ่
ต้นเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะ
นะครับ
เริ่มจุดไหนก่อน อ่านะครับก็ได้ดูทั้งต้นไม้แล้วก็ได้รู้จักชื่อด้วยนะครับสำหรับ ต้นที่ เจ้าของร้าน ติด ติดชื่อไว้นะครับ อ่ะเริ่มจากจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สายบอนไซนะครับก็สามารถที่จะเอาต้นนี้ ไปสร้างบอนไซได้นะครับ นี่นะครับดอกของมัน ลักษณะนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ไม้เดียวกันกับต้น อินทนิน และก็ต้นตะแบกนะครับชื่อต้นนี้ว่าต้นยี่เข่งดอกสีชมพูนะครับ อ่าดอกสีชมพูเข้มนะครับ สามารถที่จะ อ่านะครับเอาไปทำบอนไซได้นะครับ แล้วก็มี ไม้ป่านะครับ ไม้ป่า โอ้นะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับมี โอ้ดูนะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับไม่เคยเห็นเลย ลาย เอ่อลายทหารนะครับชื่อต้น ชื่อต้นไม่ได้เขียนไว้นะครับ ก็ เอ่อถือว่าข้อมูล ผมมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะครับในเรื่องของไม้ป่านะครับ ก็ดูไว้เพลินๆครับผม อ่านะครับ มีชื่อเขียนไว้ด้วยนะครับ อ่าชื่อว่าลายน้ำทองนะครับ ลายน้ำทองนี่นะครับ ลายน้ำทองจะมีลักษณะนี้
ได้ครับ ได้ทุกงานอยากอยู่ที่ร้านอยู่นะ
แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับชื่อ ลัคกี้นะครับซึ่งแปลว่าโชคดี ลัคกี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับต้นของมัน ใบจะมีลักษณะนี้นะครับ
เกิดขึ้นกันมาไงเออมันโลกเป็นอย่างนี้มาช่วยน้องหน้าที่ละตัวเรา
แล้วก็มีต้นแดงมงคลนะครับ บางต้นนะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ อย่างต้นนี้แดงมงคลนะครับจะ ผมดูมีลักษณะคล้ายๆกับ ลายน้ำทองเลยนะครับ ถ้าใครไม่เป็นเซียนจริงๆเนี่ยก็จะสับสนเลยนะครับ เหมือนผมตอนนี้เลยนะครับสับสน สับสนเลยนะครับ ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะครับ มีลักษณะ คล้ายกันมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์นี่ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ป่าเนี่ยก็จะมีการกลายพันธุ์ของ ของต้นว่านเสน่ห์จันทร์ที่ ออกในลักษณะต่างๆนะครับ ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวหรือว่าว่านเสน่ห์จันทร์อะไรนะอีกอีกอีกต้นหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับผมก็เลย
แค่ไม้ไปสามร้อยแปดครับผม
ให้ชมดูบรรยากาศอย่างเดียวนะครับไม่กล้าบอกชื่อเลยนะครับสำหรับต้นว่านเสน่ห์จันทร์ให้ทุกคนได้ชมนะครับ
สีนี้ถ่ายแล้ว แล้วไม่มีตัวนี้ไม่อยากให้เอาไป
ไม่กล้าบอกชื่อเลยนะครับกลัวกลัวกลัวผิดนะครับ
ตัวไหนเอ่ยอันนี้บอกตรงน้องเขารับมาพี่มันลดไม่ได้พูดตรงๆเลยครับน้องไม่ได้ต้นละสามสี่สิบเองถ้า
แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ
เราข้อนี้ เราลองลดกันได้นะพูดตรงๆอันนี้เขารับมาเพื่องานโม
มีดอก สวยงามนะครับ สีเงางามเลยนะครับ
เราไม่ได้เราไปลด
แล้วก็มีหลายสีอย่างต้นนี้นะครับเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ แล้วก็ ต้นนี้นะครับเป็นสี สีแดงเข้มนะครับ
เยี่ยม
แล้วก็
ลงยูทูบเขาลงยูทูบเลย ไอ้ร้านเทียนทองกับร้านทิชาการ์เด้นนะ
ร้านเอาเอาไหมพี่
นี่ทิชาการ์เด้นตัวนี้นี่ร้านนี้ร้านร้านเป็นไม้ไอ้นี่
ฮะ อันนี้ร้าน
ทิชาการ์เด้นครับผม
ทิชาการ์เด้น
อ่าอยู่เส้นบางดาน
อ่า ครับผมแล้วก็ร้านพี่ชื่อ
ร้านเทียนทองพันไม้ครับผมไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล
อ่านะครับก็ นะครับตามที่เจ้าของร้านบอกไว้นะครับ
เจมส์ครับทำตัวใจเขาก่อนพี่น้องก็เลย พี่ของพี่เขา
แล้วก็สีขาวก็มีนะครับ นี่สีขาว มีสีแดงเข้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนโคนบ้างนะครับ
ดีใจครับ มีกุหลาบหินมีกุหลาบฮอลแลนด์เยเวล่าเบญจมาศมีหมดครับ
สีแดงเข้มนะครับ สี สีเหลืองอ่อนๆ สีเหลืองปน ปนสีส้มนะครับ แล้วก็สีชมพูนะฮะ สีม่วง แล้วก็สีแดง สีแดงเข้มนะครับ โอ้ หลากหลายมากเลยนะครับ ก็ต้นละเท่าไหร่นะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีป้ายติดไว้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยประมาณไหนนะฮะ ยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งนะครับให้ชม โอ้ มันติด อ่านะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า มีหลายต้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้มี สี่ต้นด้วยกัน สี่ต้นด้วยกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยงามมากเลยนะครับ โอ้แล้วก็ อันนี้นะครับ ดอกสวยเลยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นต้นเข็มนะครับ
ครับผม
อ่า ส่วนต้นนี้
อ่า
ดอกของมันมีสีสัน
สวัสดีครับป้าเหรอไป
เอ่อ สีสันสีแดงสดเลยนะครับ
มานานยังเพิ่งมา สวัสดีค่ะสวย แต่คนน้อง แต่คนน้องใหญ่จำได้ตัวใหญ่กว่าคนพี่อีก
ก็มีผู้คนมากมายนะครับที่มาเที่ยวในงานนี้นะฮะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับ ผมก็ พักผ่อนกันแล้วก็พรุ่งนี้จะมาถ่าย ให้ชมกันอีกครั้งนะครับก็ดูกันเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็น คลิปในเรื่องใดบ้างนะครับ ที่ต่อจากคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งอ๋อพ้นแล้ว อ่านะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นเป็นเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ อ่าก็ ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ ก็ให้ชมดูกันชัดๆนะครับในเรื่องของกล้วยไม้แล้วก็ สายพันธุ์อื่นๆผสมผสานกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับสามารถที่จะติดตามดูคลิปอื่นๆต่อไปนะครับในงาน เกษตรแฟร์ที่มอ hadyai ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ